กลับมาแล้วนะครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะเมื่อสักครู่นี้บอกได้เลยว่าสะใจ สะใจหลาย ๆ คนเลยครับผมเอาละฮะคู่ถัดไปนะครับ ผมว่าไม่แพ้กันเพราะพิกัด 58.5 กิโลกรัมนะครับศึกวัดใจระหว่างนักสู้อาวุธครบเครื่องนะครับจากกรุงเทพมหานคร เขาจะมาเจอกับดาวรุ่งสายบวกครับผมจากเมียนมาเอาละครับ คราวนี้ใครจะเหนือกว่าใครอันนี้ต้องดูเอาเลยนะครับผม The next fight will be Thailand versus a fighter from Myanmar. Let's welcome So Tawai from Myanmar. และตอนนี้นะฮะขอต้อนรับแรมโบ้สิงห์มนัสศักดิ์ครับจากประเทศไทย เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะครับผม Introducing first from the blue corner at 16 years of age with a fight record of 44 fights, 39 wins and only 5 losses. คนนี้เป็นดาวรุ่งจอมบุก ร่างกายของเขาแข็งแกร่งอาวุธของเขาหนักหน่วง ใจเกินร้อย Representing Myanmar So Tawai และสำหรับนักมวยในมุมแดงของเรานะครับ อายุ 16 ปีเช่นเดียวกันชกมาแล้ว 43 ครั้งชนะมา 25 แพ้มา 18 นะครับ คนนี้ใจกล้าบ้าบิน แข้งอันตรายออกอาวุธได้รวดเร็วนะครับผมจากกรุงเทพมหานคร ประเทศไทยแรมโบ้สิงห์มนัสศักดิ์ และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แก่คุณสุราวุฒิพรหมคงครับ
มือ ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาห้ามทำผิดกติกาโชคดีขอบคุณครับ
มาถึง Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุคู่ที่ 3 นะครับ พิกัด 58 กิโลครึ่ง นักมวยมุมแดงแรมโบ้สิงห์มนัสศักดิ์พบกับมุมน้ำเงินจากเมียนมาอีกแล้วครับ โซทวาย
คู่นี้เหมือนขีดเส้นเอาไว้เลยครับอายุเท่ากันส่วนสูงเท่ากันครับสถิติห่างกันครั้งเดียวครับ16 ปี 68 ส่วนสูง 43 แต่แพ้ชนะต่างกันครับนี่คือแรมโบ้สิงห์มนัสศักดิ์ครับนักสู้จากกรุงเทพมหานครลูกศิษย์ของเจ้าปูครับมานพชัยสิงห์มนัสศักดิ์อดีตนักมวยดังครับ
ส่วนมุมน้ำเงินครับโซทวายครับ อายุ 16 ปีเท่ากันครับ 168 เซนติเมตร ต่อยมา 44 ชนะ 39 แพ้ 5 ครั้งครับชมควายยิมส่งเข้าประกวดรายที่ 3
ติดตามนะครับ นี่คือมวยพันดุครับฮาร์ดคอร์ วันเสาร์เราเจอกันครับบรรยากาศสดๆออกสตาร์ท 19 นาฬิกาเหมือนกับวันอาทิตย์ครับส่วนวันอาทิตย์เป็นมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ หน้าที่ของแรมโบ้สิงห์มนัสศักดิ์ครับ กับโซทวาย หน้าที่ของเป่าบอยครับบนเวทีสราวุธพรหมคง
โซทวายนี่เจ้าของฉายาไอ้หมัดยาสั่งนะครับเคยมาต่อยที่นี่เลยครับแล้วก็น็อกทางด้านของมนต์ดำทอทวีทรัพย์ไปแค่ยกแรก
ต้องระวังครับกระโดดเข้า ถีบอย่างนี้การทรงตัวต้องมีหลักดีๆครับ นั่นแหละครับโดนอีกแล้วครับเขารอดึงจังหวะอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหไต่ฟาดเข้าไปครับแรงจริงๆครับ
โอ้ โหแล้วทรงมวยนี่นิ่งมากครับโซทวาย ยืนแบบใกล้ๆครับไม่ตกอกตกใจนะครับ เอาละครับไม่ใช่งานง่ายของแรมโบ้แล้วครับ เจอทรงของโซทวายเข้าไป
เตะหนักกำปั้นหนักครับนักมวยจากเมียนมารายนี้ ขืนบ้างเลยครับแรมโบ้
ค่อยๆเลาะค่อยๆเลือกนะครับโซทวาย แรมโบ้ หน้าตายังละอ่อนอยู่ครับ ไปกระโดดเตะอย่างนี้อันตรายครับ เรียนย้ำว่าอันตรายครับนั่นแหละครับคู่ต่อสู้ ถีบก็ต้องยืนถีบแบบปลายเท้านะครับ ขวาหลังขวาหลักขาหลักนี่ต้องยืนให้นิ่งๆทรงตัวให้ดีครับ โอ้โหดูโซทวายครับ ไม่ใช่เฉพาะซ้ายอย่างเดียวครับขวาก็หนักซ้ายก็ดีครับเอาแล้วครับ ทำอย่างไรดีครับแม่ไปกระโดดต่อยครับแลมโบอันตรายนะครับออกหลวมๆ เดี๋ยวเจอหมัดตรงแน่ครับแบบนี้
หมัดเขาหนักอยู่แล้วนะครับโซทวายเตรียมสวนโอ้โหดูครับแข้งขวา เตะสูงครับ กาตกทีไรนี่ มีสิทธิ์ก้านคอครับ เดินขยับเข้าไปหาเลยครับ แหม่สีหน้าแววตามั่นใจเลยครับโซทวาย ปะทะเบียดเสียดสีกันไป ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง ผ่านยกแรกไปได้ครับสำหรับมวยคู่ที่3ครับแรมโบ้สิงห์มนัสศักดิ์กับโซทวาย ยังสบายๆครับนักมวยจากเมียนมา ไปดูภาพช้ากันครับ
ดูการเจาะขาครับมา โดนแล้วโอ้ยช็อตนี้ครับ ขาซ้ายหน้าลอยเลยครับเจอเข้าไป โอ้โหเตะหนักเตะคมนะครับ ดูจังหวะบิดสะโพกครับนี่ครับทักษะการเตะที่ถูกต้องครับ ยืนขาหลักแน่นๆเหวี่ยงจากสะโพกบิดหัวไหล่ส่งเข้าไปครับ ครับดูการแก้เกมของเจ้าปูครับ มานพชัยสิงห์มนัสศักดิ์ครับนี่อดีตยอดมวยดังนะครับ นี่เป็นพี่ชายของอดีตแชมป์โลกครับคุณมารุตครับ
วันนี้ก็มาด้วยนะครับสำหรับสิริมงคลสิงห์วังชาครับ อดีตแชมป์โลก2รุ่นของประเทศไทยชมกันต่อครับแรมโบ้กับโซทวายครับ โดนหนักๆไปนะครับในยกแรกครับแรมโบ้แต่ว่ายังทนได้ครับ โอ้โหดูครับแข้งโดนทีไรนี่กระเด็นกระดอนตลอดเลยครับ ขยับเข้าไปนะครับเตรียมซ้ายทีเด็ดแล้วครับโซทวายเจาะล่างครับเจาะให้พะวงแล้วครับ ไม่รู้จะกันยังไงแล้วครับแรมโบ้
ทักษะการออกอาวุธนี่เห็นชัดเจนครับว่าโซทวายนี่ยืนมวยหลักฐานมั่นคงครับ นี่ครับทำไมต้องฝึกการเดินย่างสามขุมครับคุณมารุตครับ การทรงตัวการย่างสามขุมนี่เป็นพื้นฐานนะครับ เหมือนเราเขียนหนังสือเขียนกอไก่ครับ ค่อยๆผสมคำครับ แข้งมาหมัดมีศอกตามครับอาวุธมวยไทยก็เช่นเดียวกันครับ ครับลุ้นแลมโบ้ครับ จะบังจะโต้จะสวนได้หรือเปล่า
ประกบวงในครับ แม่ตีก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้โห เจอแต่ละดอก
สายขวาหนักพอกันนะครับทางด้านของโซทวาย หวดล่างทีไรนี่ทางด้านของแรมโบ้นี่เห็นแล้วก็ผวาแล้วครับโอ้ยเจอกระบันซ้ายครับ ลูกนี้ ไม่ไหวเลยเลยครับประสาทการทรงตัวเสียเลยเลยครับ โอ้โหโป้งเดียวจอดจริงๆครับนักมวยจากเมียนมาครับโซทวาย หนักจริงหนักจังครับ2 ไฟแล้วนะครับ
จำพิกัดนี้ให้ดีครับ 58.5 กิโลกรัมครับ โซทวายครับ แกร่งกว่าเยอะครับเสียดสีเราเห็นครับลูกหนักลูกแรงของโซทวาย อายุเท่ากันครับแต่ว่าชั่วโมงบินประสบการณ์เหลือรับประทานครับเด็กคนนี้ ดูภาพช้าก่อนนะครับ สาดแข้งแทงเข่าโอ้ยฮุกซ้ายครับ คว่ำเลยครับนี่ครับต่อยแคบๆครับ กระตุกหัวไหล่นิดเดียวครับลูกนี้ เข้าโฟกัสนี่ครับดูนะครับป้องเดียวครับไม่ต้องออกแรงครับ กระตุกหัวไหล่บิดสะโพกครับเข้าจังหวะก็เข้าโฟกัสงามๆครับ คว่ำไปเลยครับ
นี่ครับลุกขึ้นมาครับก็ไม่ไหวครับ
พยายามจับ
ประสาทการทรงตัวเสียแล้วก็กรรมการสราวุธก็โบกมือยุติครับ ไปพบกับคุณกายรัชนนท์เลยครับ
นี่แหละฮะความมันของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะครับ And your winner by way of technical knockout blue corner So Tvai โอ้โห อายุ 16 ปีเท่านั้นนะครับ แต่ เก่งสุดๆ เลยอนาคตของเขาไกล ตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมากับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ